สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอเท้าความนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนหน้าฝนนะครับ บ้านผมมีฝนตกนะครับ แล้วก็เกิดว่ามีฟ้าลงบริเวณใกล้เคียงนะครับ ที่บ้านผมเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้ หลอด แอลอีดี นะครับ เป็นโคมซาลาเปาแบบนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆหลายบ้านนะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้ กันเพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับ ติดตั้งง่าย แต่ว่ามันมีปัญหาครับ มันจะเสียง่ายเวลาที่มี ฟ้าผ่านะครับ หรือไฟเกินไฟกระชากเนี่ย มันจะเสียได้ง่ายครับ แล้วผมนะครับก็ได้ซื้อพวก driver พวกนี้เขาเรียกว่า driver นะครับเนี่ย พวกเนี้ย driver หลอด แอล อี ดี มาเปลี่ยนครับ เพราะว่า หลอด แอล อี ดี เนี่ยเขาใช้ไฟกระแสตรงนะครับเขาก็จะแปลงไฟออกมา จ่ายเข้าที่ตัวแผงของหลอดนะครับเนี่ยตัวชุดของหลอด แต่ว่าผมได้ลองซื้อมาหลายเจ้าแล้วครับ ใช้ไม่ได้เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อนะครับ พวก driver พวกนี้ เนี่ย driver แอล อี ดี เนี่ย ซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่ได้ครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะฮะ โอเคครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆก็คือ พอเวลามันเสียใช่ไหมครับ เราจะทิ้งก็เสียดายเพราะว่า ชุดหนึ่งเนี่ยก็สองร้อยกว่าสามร้อยเลยนะครับ ถ้าเป็น วัตต์สูงๆหน่อยนะครับ หรือว่ามีหลายดวงแบบนี้ และผมก็คิดว่านะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย driver เนี่ยจะเจอกระแสไฟก่อนแล้ว driver เสียนะครับ พวกหลอดเนี่ยมันต้องมี ใช้งานได้บ้างละนะครับ อันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะฮะเนี่ย จริงๆมันก็จะอยู่แบบนี้ มันจะเป็นเซตๆเห็นไหมครับเพื่อนๆ จะเป็นเซตๆอันนี้ผมถอดออกมานะครับ แล้วเราก็จะมาแยกหลอด แอล อี ดี พวกนี้ครับ เพราะว่าหลอด แอล อี ดี พวกนี้นะครับ มันให้ความสว่างสูงครับ นี่ ผมเอามาเช็คแล้วนะครับ ก็มีบางหลอดที่เสียนะครับ บางหลอดที่เสียก็คือ มันก็จะมีจุดดำๆเห็นไหมฮะ จุดไหม้ นี่อย่างสองหลอดเนี่ย เสียครับ เราจะดูเห็นได้ชัดๆเลยครับ ถ้าหลอดไหนเสียมันจะมีรอยจุดไหม้นะครับ แล้ว ระบบนะครับ ระบบลายปริ้นของเขานะครับ สองดวงเนี่ยมันจะเป็นชุดหนึ่งนะครับ เนี่ย ถ้าเราจิ้มขั้วนี้นะครับ บวกลบ ปุ๊บไฟจะติดสองดวงครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราจิ้มบวกฝั่งนี้เส้นสีแดงนะฮะ เส้นสีแดงก็จะมาเข้าดวงที่สองเหมือนกัน ถ้าเราจิ้มสายสีน้ำเงินนะครับ ของดอกดวงที่หนึ่งนะครับมันก็มาเข้าดวงที่สองเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ เราจะป้อนไฟเข้าดวงที่หนึ่งหรือดวงดวงที่สองนะครับ มันก็จะติดพร้อมกันเนี่ยและที่แผงเขาก็มีเขียนขั้วบวกบอกไว้ด้วยครับเนี่ย ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยบวกลบ นะครับหรือไม่เราก็ไล่ ไล่วงจรดูก็ได้ครับเนี่ย วิธีการดูก็คือเราก็จะส่องนะครับมันจะเป็นนูนๆเนี่ยเพื่อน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 ๆจะเห็น มันจะเป็นลายนูนๆนะครับเราก็ไล่ วงจรมันไปแล้วก็ค่อยๆเช็คผมก็ค่อยๆป้อนไฟครับ นี่ก็คือ power supply นะครับที่เราโมมาผมสอนไปแล้วในคลิปก่อนๆหน้านั้นนะครับผมก็นำมา ทดสอบนะครับอันนี้มันไฟสิบสองโวลต์ส่วนอันนี้จะเป็น step up เอ้ย step down ครับตัวนี้เป็น step down นะครับปรับลดไฟลงมาเพื่อที่ว่าเราจะได้เอามา test กับอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆได้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้เพื่อนๆดูครับว่า เจ้า หลอด แอล อี ดี เนี่ย มันเสียหรือเปล่านะครับ เราก็จะได้เก็บไว้ทำงาน ดี ไอ วาย ของเราได้หรือนำไปประดิษฐ์หรือสำรองใช้ใน งานต่างๆของเราได้ครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็ขออนุญาตเสียบปลั๊กก่อน นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ นะครับ อันนี้จะเป็นไฟขาเข้านะครับเพื่อนๆไฟออกแล้วก็กดปุ่ม จะมีปุ่มอยู่ด้านล่างครับ อ่าผมตั้งไว้ที่ แปดจุดสี่ นะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมลองไปแล้วนะครับเป็นไฟเก้าโวลต์ก็ไล่มาตั้งแต่ สามโวลต์ สี่โวลต์ ห้าโวลต์ หกโวลต์เนี่ยครับจะมีตัวปรับอยู่บนนี้ วันนี้ผมสอนทำไปแล้วนะ เพื่อนๆเราก็จะไม่อธิบาย ซ้ำเนี่ยครับมันก็จะปรับไฟได้นะฮะ อันนี้เป็นของ ดี ไอ วาย ที่เราสามารถทำได้เอง เนี่ยผมไล่ออกมา อยู่ประมาณ แปดจุดสี่ ทำไมต้อง แปดจุดสี่ นะครับเพราะว่าหลอดไฟสองดวง หาร แปดจุดสี่ แล้วเนี่ยดวงหนึ่งก็จะใช้ไฟ สี่จุดสอง โวลต์หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ครับเพราะว่าผมตั้งไว้ที่ เก้า โวลต์เนี่ย ไฟมันสว่างมาก เมื่อสว่างมากเป็นยังไงครับ แอล อี ดี ก็จะเกิดความร้อนครับแล้วก็หลอดอาจจะไหม้ได้ผมก็จะไม่ให้มันสว่างมากนะครับเพื่อนๆก็ลองเช็คดูเอาเองนะครับว่า หลอดของเรานั้นมันใช้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่แต่ที่ของผมเนี่ยมันก็ใช้อยู่ที่ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดห้า ครับถ้า แปด โวลต์เนี่ยไฟจะหรี่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูครับ นี่นะครับผม ตั้งไฟไว้ที่ แปดจุดสี่ นะครับเพื่อนๆ อ่ะลองมาดูครับ ผมจะแตะที่ดวงแรกนะครับดวงแรกฝั่งนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่ามันจะติด คู่หนึ่ง นะครับ ถ้าผมย้ายมานะครับ ฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวนะครับมันไม่สนิท อ่าเนี่ย เห็นไหมครับติดสองดวง มันจะติดเป็นคู่ๆนะครับ เมื่อเราตั้งไฟไว้ที่ แปดจุดสี่ โวลต์แล้วนะครับ เราก็มาเช็ค ไปทีละคู่ครับ เนื่องจากว่านะครับ ไฟสองดวงมันพ่วงกันนะครับ เวลาเรา เราเทสนะครับมันก็จะติดเป็นคู่ๆไป ดวงแรกครับฝั่งบวกนะครับ ดวงแรกนะครับฝั่งบวกเห็นไหมครับมีขั้วบวก ฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบครับเราจะเริ่มทางฝั่งบวกนะครับ นี่ครับหนึ่งคู่ ต่อมาคู่ที่สองครับ อีกหนึ่งคู่ คู่ที่สามครับ คู่ที่สี่ นี่ครับ คู่ที่ห้าครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่า ทั้งเซตนี้ ก็ไม่มีหลอดไหนเสียเลยครับ อ่ะลองชุดนี้บ้าง เนี่ยครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ สามารถนำ แอล อี ดี พวกนี้นะครับ ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเพื่อนๆ เราก็ถอด ออกมา จากโคมซาลาเปาพวกนี้ครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no
ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ